สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กินอีวาเจ้าเก่านะ วันนี้มาอยู่ในเกม Berserk Musou ใน PS4 นะ ก็หลังจาก part ที่แล้วฮะกัตและแคสการอดมาได้ฮะ ก็มาสู้ศึกใหญ่นะ สู้กับแม่ทัพบอสคอนนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ
やるっきゃねえよな。
ยิงเลย เขาบอกป้อมโดเรโดเรเนี่ยเป็นป้อมที่ตียังไงก็ตีไม่แตกนะฮะ เนื่องจากว่ามีแม่ทัพบอสคอนเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนเฝ้าป้อมอยู่นะฮะ พังหมดนะฮะ
恐るべしドルドレイ。
อันนี้ทัพอัศวินพยัคฆ์ขาวนะฮะของฝั่งมิดแลนด์นะฮะ นี่ครับเป็นทัพบอสคอนแห่งจูดา อัศวินแรดม่วง
再生騎士団だ。
อือหือหมดครับ เกลี้ยง มาถามสอบถามแม่ทัพกีฟีดว่าเอาไงฮะ
いかに戦の申し子と謳われようとも。
หลังจากสู้ไม่เคยชนะ กีฟีดเลยบอกว่าขอเสนอว่าขอออกทัพเป็นเพียงกองเดียวของกองของกีฟีดนะฮะ
と、
ก็ท่านบอกว่าเจ้าแน่ใจหรือกีฟีดอันแน่นอนกีฟีดบอกเพราะว่ากีฟีดมีแผนนะ
なのだ。
เพราะว่า อ่าคนคุมป้อมโดเรนะฮะหรือว่าขุนนางที่คุมป้อมโดเรอยู่เคยมี
鷹の団に
อ่าความสัมพันธ์กับกีฟีดนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะจะอยากจะจับตัวกีฟีดไปเพื่อนะนะ
ドルドレイ攻略を命。
ใครที่เคยดู Berserk เนี่ยก็สามารถไปหาดูได้ว่าเฮ้ยทำไมนะทำไม ไอ้ขุนนางคนนี้ต้องการตัวกีฟีดเป็นๆไปทำอะไรนะ นะฮะ
次の戦い決まったよ。ドルドレイは鷹の団で叩くんだって。
ドルドレイ？希代の名将大将が攻めてもこの。
すでに先発の白虎騎士団は壊滅したらしい。
อันนี้ทหารบอกข่าวนะ
おいおい、それで無理な仕事を押し付けられた。
いや、グリフィスが名乗り出たようだ。
ええ。
でかい戦になるようだな。何？
昔、鷹の団は地方貴族の領地紛争に参戦したんだ。目にかなった少年ばかりを集め従者としていたんだよ。
แค่กล้าบอกกลัวกีฟีจะไม่ใจเย็นนะ
子供は
เพราะว่า
ある晩、
ขุนนางที่คุมเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือว่าเป็นคนที่มีเคยมีความสัมพันธ์กับกีฟีดเอง
私は見てしまったんだ。
冗談だろ。
グリフィスは勝つために何でもするんだ。
そんな。で、その貴族がどうした？
その財力に物を言わせて、ある。
おい、まさか。
チューダー帝国北方戦線。
ขนมซาลาเปานึ่งร้อนๆ กุยช่ายตลาดผูครับ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ มาจากทัพเหยี่ยวกองพันเหยี่ยวฮะ จะให้เขาให้กัดเข้าไปบวกกับหัวหน้าวัสคอนนะฮะ
え
เพื่อเราก็ล่อให้กีฟีเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อล่อให้แบบว่า
何ちーとばかし城がでかいだけだって。
ไอตัวขุนนางออกมาตามได้จับกีฟีนะฮะแล้วก็ทิ้งบาสาดไว้ นะฮะ
いつも通り
เสร็จแล้วก็นะจะบุกยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ
グリフィスの言うようにやりゃ勝てる。
พร้อมไหม มาคุยชายตลาดภูมา คุยชายตลาดภูครับคุยชายตลาดภู คุยชายตลาดภู อาจารย์บานครับกองทัพแรดม่วง มา ภารกิจของเราฮะ
第一陣、前面の敵を蹴散らせ。
ต้องเข้าไปดูกับหัวหน้าวัสคอนนะ แล้ว
なんて数だ。
จัดการทหารสามร้อยคน
本当に大丈夫なのか？
今はグリフィスを信じて戦うだけだ。
โอเคขอลงมากันฮะ เพื่อความสะใจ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  อืมสะใจส่วนตัวสะใจส่วนตัว
このような攻撃、
อืม
一時信にしかならん。
อืมอืมไปโฮมรัน
奴ら何を考えておる。
อืมอืมตอบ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 
旗の下で剣を振るのは多分これが最後。
มา
だが鷹の団切り込み隊隊長としてのけじめだけは
มา
きっちりつける。
てめえばっかにいい格好させられね
ตอบตอบจัดการผู้หัวหน้าให้หมดฮะ
え。やってやる。
ไม่ทันแล้ว จัดการไว้เหลือร้อยกว่าคน สะบัดดาบไป ป้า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 โฮมรอน เสียบพุง อืม โอเค
チューダーの誇りを見せてやる。
มา อืมหายไปเจ็ดสิบกว่าคน โอเคครบแล้ว
敵は少数。
อ่า
小細工をさせる前に追い落とせ。
ตอนนี้แม่ทัพบอสคอนออกมาแล้วฮะ
まずは見事。よかろう、受けてやる。
ต้องไปช่วยตรงฝั่งนู้นฮะ
全軍出撃。敵第一陣を撃滅せよ。
มาไหนมามามา
大将、俺たちを援護します。
อ่าตรงนี้ประตูปิดนี่หว่าหายแล้ว
おお、向かってくる将がいるか。
こいつやる。さっさとケリをつけないとやべえ。
เอ้ยไปทับบอสคอนยายายาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ไปช่วยนู้นก่อนไปช่วยนู้นก่อน อย่าสิอืม ตีตกม้าไป ช่วงนี้ก่อนช่วงนี้ก่อน อ้า ลงมา หวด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  สะบัดทีหนึ่ง ได้เวลาใส่ยับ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  ใส่ยับ มา ตรงนี้หมดแล้ว
やるじゃねえか。
ที่เหลือไปสู้กับแม่ทัพบอสคอนนะฮะ
さっさと次行け。
ชนไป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  วิ่งเข้ามาดูครับเผื่อมีเอ่ออะไรให้เราตีฮะไม่มี สรุปไม่มีก็ไป โอ้ ไปบวกแม่ทัพบอสคอเลยดีกว่าฮะ แม่ทัพอยู่ไหนแม่ทัพมาทัพแม่ทัพ นี่ไม่ใช่หน้าตาไม่เหมือนแม่ทัพ หวดก่อนหวดก่อน เออ หวดก่อนจ้วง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  อืมจ้วงฮะแม่ทัพบอสคอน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 
良い手駒を持っている。
บอสคอนบอสคอน
一度戻り
บอสคอนบอสคอนอือหือ
立て直すとしよう。
ตอนนี้แม่ทัพบอสคอนหนีกลับเข้าไปฮะ ภารกิจต่อไปเราต้องทำทำลายเครื่องคาตาเปานะฮะหรือเครื่องยิงหินนั่นเอง หลบไปสิ
敵も冷静じゃねえか。そろそろ潮時だぜ、大将。
第一陣撤退。
โอเคถอยกลับฮะตอนนี้
本陣まで下がれ。
กีฟีสั่งถอยแล้วนะฮะแต่เราไม่ถอย
ここで撤退とはな。グリフィス、思い切ったことしやがるぜ。
อืม อืมอืม โอเคพังไปหนึ่งเครื่องฮะ ลงมาก่อนอุ้ยชิ จ้วงจ้วงจ้วง เออ ไถไถไถอืม ยุ่งนะ ยุ่งนะ ไปขึ้นมาอีกทีนึง พังสองที่แล้ว หลบไป หลบไปหลบไปหลบไป
ガッツ、交代だ。急げ。
ใจเย็นดิกำลังทำลายเครื่องคาตาเพาอยู่ เรียบร้อยครับ อีกเครื่องหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่เครื่องคาตาเพาดิใช่ป่าวะ คาตาเพาใช่ป่าวะ ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยฮะ ถ้าเกิดเรียกผิดก็ขออภัยฮะ เป็นเครื่องยิงหินน่ะ คาตาเพาน่าจะเป็นเครื่องยิงธนูอันใหญ่ๆ โอเคพังหมดแล้ว กีฟีกลับถึงที่แล้วไว้เรากลับมั่ง ไปโกโก้ โอเคถอยไป ตั้งหลักสุดสุดแล้ว ข้างหลังเป็นแม่น้ำแล้วเราไม่สามารถที่จะถอยได้แล้วเราต้องสู้ตายแล้ว
敵が敗走していきます。
ตอนนี้เราล่อไม่ทับบอสคอนออกมาแล้วฮะ ออกมาห่างจากปราสาทนั่นเองทำอะไรอยู่นะเจ้าบอสคอนท่านข้าหลวงจับเจ้ากีฟีมันมาสักทีเซ่
みすみす勝機を逃せ
ใครก็ได้จับเจ้ากีฟีมาข้าจะมอบรางวัลพิเศษให้อะไรประมาณนี้ฮะเอางี้ครับท่านบอสคอนตอนนี้ทหารทุกคนจากในปราสาทนะฮะออกมาหมดเลยนะเนื่องจากว่าจะมาจับกีฟีนะฮะ บอกเขาบอกเอาไงเอางั้นวะเอาไงเอาตามกันนะว่ากันไป เตรียมอาวุธ
後ろは川。
แล้วเกิดเราไม่สู้เราก็ตาย
逃げ場はない。命を捨てろ。
สู้สุดชีวิต
それ以外に。
มา บอสคอนอยู่ไหน
予定通り奴らは餌に食いついてきやがった。
ต่อไป ต่อไป
何もかもお前の手のひらの上でってわけだ。いつもそうだったよな。
ลงไป มาบอสคอนมาแล้วมา มึงลงมา ลงมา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 บอกให้ลงมา
ここから城内へ入れる。
ไม่ยอมลงเหรอ
すべてグリフィスの情報通りだ。
ตอนนี้จังหวะนี้แคทก้าครับก็ทำการเอ่อเขาเรียกว่าตีท้ายครัวนั่นเองฮะ
貴様、名は。
อืม
鷹の団切り込み隊長が
อืม
アドンの部隊が一人の敵に全滅させられたという話、
เอาหันผิดข้างแต่ไม่เป็นไร
完全な嘘ではないようだな。
ยังได้อยู่
もう容赦はせんぞ。今度という今度こそ
ไหนว่าบอสคอนอยู่ไหนวะ
帝国貴族の誇りにかけても慰み者だ。
บอสคอนอยู่นู่นฮะ
またお前か。
จ้วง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 
本当にゴキブリ並みのしぶとさだ。
จ้วง จ้วงจ้วง มา
生きた心地がしねえぜ。仕上げにかからねえとやられる。
ต้องต้อง ตีบอสคอนที่ตายก่อน แคทก้าจะปลุกประสาทเสร็จฮะ
生時ほど絶望的ってわけじゃ。
มา บวกเขาให้ตายไหมไม่ตาย
奴は巨人の恐怖そのものだった。
มึนดิมึนหัวไปดิ อืม
グリフィスを捕まえることはできんのか。
เอ้ย
すごい。これでは近づいたら血風に巻き込まれるぞ。
หลบไปดิ อืม ขอเก็บก่อนขอเก็บเวลก่อนมา อืมอืม อืมอืมจ้วง เสร็จแล้วครับดอกสุดท้าย รู้เรื่อง บอสคอนตายแล้วครับ กองทัพเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว เฮ้ยอะไร นี่ครับธงของกองพันเหยี่ยวครับทำการยึดปราสาทเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยแคสกานั่นเอง
バカ者
เจ้าพวกบ้าหนีไปทำไมพวกขี้ขาด กลับมาก่อนสิโว้ยไอ้นี่
わからんのか。
อัศวินไม่คงองครักษ์ก็หนีเหมือนกัน
戻れ、
ไอ้พวกแก
戻らんか。
หนีไปไหนเอ้า เอื้อโดนชนครับล่วงม้าไป กีฟีดย่างกลายเข้ามา ไม่เจอกันนะครับท่านข้าหลวง โอ้กีฟีดข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินกีฟีด ข้าหลวงก็บอกว่าประมาณว่าข้าคิดถึงเจ้าเกินในคืนค่ำนะคืนนั้นนะฮะแล้วว่าอย่าฆ่าข้าเลยท่านข้าหลวงข้าไม่นึกเลยว่าท่านจะ
た一人をたらし込めば何百人かの部下を養う。
อ้างถึงเหตุผลนี้เพื่อเอาชีวิตเออเพื่อให้ข้าเอาชีวิตท่านอะไรประมาณนี้นะ
危険な戦場に送
ข้าไม่มีคิดว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับท่านเลย
我々の命の恩人です。
ข้ามองแค่ท่านว่าเป็นก้อนกรวดก้อนหนึ่งบนเส้นทางของข้า
お前、えー、貴様。
ไอ้แกชวกก็ให้ อีฟีก็ว่า แต่บางทีก้อนกรวดที่มันพูดได้ก็น่ารำคาญนะ ชนะไปครับผมสำหรับด่านนี้นะ part นี้ก็ยาวใช้ได้แล้วยี่สิบกว่านาทีแล้วก็ นะเราขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปฮะเดี๋ยวก็นะอาจจะมีหลังจากนี้อาจจะมี movie อะไรฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ level up กันเลยทีเดียวนะ อ่าก็จบศึกกันแล้วฮะสำหรับสงครามหนึ่งร้อยปีระหว่างจูดาและมิดแลนด์นะ ผู้กอบกู้นะฮะก็คือกองพันเหยี่ยวนั่นเองนะ ท่านกีฟิสมา สาวๆกรีดกราด วีดวานกระตูนะฮะ
すげえ。
ว้าวสุดยอดเลยเนี่ยโอ้โหมีอุ้มขึ้นมาเลยนะฮะแหม่สาวๆนะ เออนั่นนั่นนั่นในกองกัดนั่นในในกองแนวหน้าแห่งกองทัพโยนะฮะ แต่กัดนี่ก็เขาไม่หลงไหลในลาภยศนะฮะ แค่ทำตามหน้าที่นะฮะ ในค่ำคืนนั้นฮะก็เป็นคืนฉลองนั่นเองฮะ ที่กษัตริย์จะมอบตำแหน่งให้พวกกีฟีทั้งต่างทั้งหลายเป็นอัศวินนั่นเองนะ กองกองพันเหยี่ยวเป็นอัศวินนะฮะแล้วก็เฉลิมฉลองการกลับมาและชัยชนะแห่งมิดแลนด์ ตอนนี้น้องหญิงชาร์ลอตนะมองหากีฟีดอ๋อท่านกีฟีด กีฟีดและกองพันเหยี่ยวนะฮะได้เป็นอัศวินขุนนางฮะโดนเลื่อนขั้นนะ ได้เป็นขุนนางกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ซึ่งแน่นอนฮะก็ต้องมีพวกที่ไม่เห็นด้วยนะก็คือพวกอิจฉาตาร้อนนะฮะพวก เขาเรียกว่าพวกขุนนางระดับสูงนะ มองว่าเฮ้ยมันแค่คนธรรมดาทำไมต้องมาถึงได้มาเป็นถึงขนาดนี้นะกัดก็นะส่งซิกให้ ก็ก้าวมาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะ สำเร็จมาอีกก้าวหนึ่งแล้ว
叙任式が済めば
ตัดมาฉากในค่ำในเช้าวันนั้นเลยฮะ
グリフィスは白鵬将軍、鷹の団は白鵬騎士団。
กัดได้ตัดสินใจเพื่อตีตัวออกจากกองพันเหยี่ยวนะฮะ
ガッツ、
แคทก้าวิ่งออกมาห้ามฮะ
出ていくのか。苦労がやっと実を結びかけてる。鷹の団はこれからじゃないか。
จะไปจริงๆเหรอ
もう決めちまったことだからな。
ก็ข้าตัดสินใจแล้วที่จะไปนะฮะ
このままあいつの夢に埋もれるわけにはいかねえんだ。
不満でもあるのか。
จูโดมาคุยด้วยจะไปจริงเหรอ โคคลัสก็มานะฮะ
あるわけねえよな。
จะไปแล้วเหรอ
俺たちは旧国の英雄だぞ。
จะไปก็ไปเออไม่สนใจแกหรอก
もうすぐ貴族の仲間入りよ。カビくせえ兵者とおさらばだぜ。
け大ボケ野郎だぜ。血のにじむ思いをしてやっと手に入れたものを
ที่จริงตามในอนิเมะหรือว่าตามในหนังสือพวกนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดนี้นะตอนที่คุยกันเนี้ยจะเป็นชุด
お前は捨てちまうってんだからな。
ชุดที่อยู่ในเมืองนะเองฮะชุดเขาเรียกว่าชุดอยู่บ้านนะ
俺は出会っちまったんだ。
ซึ่งแคก้าแต่งตัวซะน่ารักเลยนะ
自分に振り向かせたいと思うやつに。
แต่อย่างว่าในเกมตรงนี้ตอนฉากนี้เขาไม่มีเสื้อผ้าให้ใส่ก็เอาชุดนักรบไปแหละฮะ นะใช้ได้เหมือนกัน
だが高みを目指すあいつは俺には眩しく映った。俺は自分で手にする何かであいつの横に並びたい。
グリフィスの横に並ぶだ。貴様がその地位にいられ、
地位や階級には興味ねえ。
それがガキのたわごとだってんだよ。夢をつかめんのはほんの一握りの。
คนที่เดินมานั่นคือใครนะฮะ อ๋อยังไม่มียังไม่มีฮะ
俺はさ、昔から何でもこぎ、
ตอนนี้ก็โคคัสแล้วก็เดินออกหนีไปฮะ
それで決めたのさ。最初から何も欲しがらないやつなん。でも、誤解すんなよ。結構気に入ってんだ、俺。
จูโดประมาณพูดว่าประมาณเนื่องจากนายตัดสินใจแล้วก็ห้ามไม่ได้นะที่จะไปนะ โอเคครับก็จบไปสำหรับ part นี้เจอกันใน part ต่อไป part ต่อไปน่าจะเป็นการสู้กับกรีฟีสเพื่อ เพื่อเราที่ได้จะออกเพื่อที่เราจะได้ออกไปจากที่นี่เองฮะเออเพื่อออกไปจากกรีฟีสนั่นเองฮะโอเคฮะเจอกันใน part ต่อไปครับส่วน part นี้ขอตัวไปก่อนนะขอตัวไปนอนก่อนนะผมยังไม่ได้นอนเลยโอเคฮะสวัสดีครับผมบ๊ายบาย